กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ
ทาสรักอสูร บทประพันธ์โดย kankanitt บทที่สี่ สัมพันธ์รักอสูร ศศิรดาทำไวน์หกเลอะใส่ตัวเอง เพียงน้อยนิดเท่านั้น แต่รังสิมันต์กลับทำราวกับว่า หญิงสาวตกลงไปในถังหมักไวน์ทั้งตัว ชายหนุ่มดื้อดึงถอดเสื้อผ้าออกจากเรือนร่างงดงามของหญิงสาวอย่างเอาแต่ใจ แม้ศศิรดาจะพยายามขัดขืน แต่เรี่ยวแรงเท่ามดตะนอยตัวน้อย ก็ไม่อาจเทียบชั้นกับพละกำลังอันมหาศาลของอสูรร้ายจอมหื่นได้ แถมชายหนุ่มได้คืบจะเอาศอก บีบบังคับคนตัวเล็กแก้มแดงปลั่ง ไปนอนแช่น้ำอุ่นชมแสงจันทร์เป็นเพื่อน และเรียกเก็บค่าบริการจากเธออย่างหน้าไม่อาย จนหญิงสาวอ่อนเปลี้ยเพลียแรง นอนหลับสนิทซุกซบอยู่ในอ้อมแขนของเขา น้ำหอม รังสีมันก้มหน้าลงแทะเล็มใบหูบอบบางน่ารัก พร้อมกับเอื้อนเอ่ยเรียกชื่อหญิงสาวเสียงหวาน ในบรรดารายชื่อของหญิงสาว ที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นคู่ควงของรังสีมัน มรุเชษฐ์เทวัน ชายหนุ่มกล้าตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า เขาติดใจศศิรดามากที่สุด ชายหนุ่มเสพติดกลิ่นหอมจรุงใจ รอยยิ้มหวานล้ำ และดวงตาใสซื่อบริสุทธิ์ของศศิรดา หัวปักหัวปำ ชายหนุ่มถือโอกาสแนบริมฝีปากได้ลูบลงบนกลีบปากนุ่มเนียน หมายจะเชยชมขอความชื่นใจเล็กๆน้อยๆ แต่กลับเผลอออกแรงกดมากไปนิด หญิงสาวในอ้อมแขนถึงได้ขยับตัวแล้วค่อยๆเปิดเปลือกตา ตื่นจากนิทรารมณ์ในที่สุด ขอโทษครับ ผมทำให้น้ำตื่นจนได้ ศศิรดากระพริบตาปริบๆมองชายหนุ่ม ท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู จนชายหนุ่มอดใจไม่ไหว ต้องก้มหน้าลงเชยชิม รสชาติหวานล้ำจากริมฝีปากเรียวบางอีกครั้ง ชอบทำหน้าตาน่ารักอยู่เรื่อยเลย น้ำไม่ได้ตั้งใจนะคะ น้ำไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมชอบนะ ผมชอบให้น้ำน่ารักแบบนี้ ผมเบื่อผู้หญิงกร้านโลกร้อนแรง จนแทบกระอักอยู่แล้ว ศศิรดาก้มหน้าลง ไม่รู้สึกดีใจกับคำว่าติดใจของชายหนุ่ม แม้แต่น้อย เป็นอะไรไปครับ ไม่สบายหรือเปล่า เปล่าค่ะ น้ำสบายดี หญิงสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มหวานให้ชายหนุ่ม และรอยยิ้มหวานๆของเธอก็มัดใจเขาได้อยู่หมัด น้ำ ต่อไปห้ามยิ้มแบบนี้ให้ผู้ชายคนอื่นนะ ผมหวง ตอนนี้น้ำเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น และตราบใดที่ผมยังหวงแหนน้ำอยู่ ผมก็จะถือว่าน้ำเป็นสมบัติของผม ชายหนุ่มประกาศสิทธิ์อย่างเอาแต่ใจ ค่อนไปทางเห็นแก่ตัว ตราบใดที่เขายังไม่รู้สึกอิ่มเอมในเรือนกายของเธอ และยังปรารถนาจะแตะต้องสัมผัสเธออยู่ ศศิลดาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดคดทรยศนอกใจเขาเด็ดขาด ห้ามนอกใจนะครับคนสวย ผมขอเตือนไว้ก่อน ปลายนิ้วแข็งแรง แตะต้องกลีบปากนุ่มเนียนแผ่วเบา แต่เอ๊ะ นอกใจเขาเอาไว้ใช้กับคนที่เป็นแฟนกันนี่หว่า เอาเป็นว่าคุณไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่นทับรอยผมก็แล้วกัน รังสีมันฉุดรั้งหญิงสาวขึ้นสวรรค์ด้วยคำพูดแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่ยังไม่ทันถึงสองวินาที ชายหนุ่มก็ถีบเธอลงนรกจนหญิงสาวตั้งตัวไม่ทัน ให้สัญญากับผมสิครับน้ำหอม สัญญาเหรอคะ ใช่ครับ สัญญา สัญญาของการเป็นคู่ควงของรังสีมัน คู่ควงไม่มีสิทธิ์นอกใจ ไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่นแตะต้องสัมผัส มีสิทธิ์เพียงแค่อย่างเดียวก็คือการมีดวงตาไว้มองผมเท่านั้น คู่ควงเหรอคะ ศศิลดากัดริมฝีปากที่กำลังสั่นระริกเอาไว้แน่น รู้สึกเจ็บแปลบในหัวใจไม่น้อย กับข้อเสนอของชายหนุ่มที่เป็นรักแรก อย่าลังเลใจเลยครับคนสวย การเป็นคู่ควงของผมจะมีสิทธิพิเศษมากมาย ยกเว้นก็เพียงแค่ความรักและกระดาษแผ่นเดียวที่เรียกว่าทะเบียนสมรส ทีนี้ก็ถึงเวลาทำสัญญาแล้วครับน้ำหอม เพียงแค่คุณจุมพิตริมฝีปากของผมสามครั้งติดกัน ก็เป็นอันว่าการทำสัญญาระหว่างเราเสร็จสมบูรณ์ แล้วคุณก็จะได้ตำแหน่งคู่ควงไปครอบครองโดยชอบธรรม ปลายนิ้วแข็งแรง ช้อนปลายคางนุ่มนิ่ม ดันเรียวหน้างดงามให้เงยหน้าขึ้นสบตากับเขา ริมฝีปากได้รูปงดงามอยู่ห่างไม่ถึงคืบ แต่ทว่าหญิงสาวก็ยังนิ่งเฉย ไม่ประทับตาสัญญาด้วยจุมพิตอย่างที่ชายหนุ่มต้องการ วันนี้วันที่แปดเดือนเก้า ถ้าน้ำยังไม่อยากให้คำตอบผมในวันนี้ ผมใจดีเลื่อนให้อีกหนึ่งวันก็แล้วกัน เป็นวันที่เก้าเดือนเก้าดีไหมครับ เลขสวยดี วันที่แปดเดือนเก้าเหรอคะ ศศิลดาเบิกตากว้าง เรือนร่างนุ่มเนียนลุกพรวดขึ้นจากอ้อมแขนของรังสิมัน แต่วงแขนแข็งแรงก็ตวัดรัดร่างบางให้นอนลงแนบข้างอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นครับน้ำ ปล่อยน้ำเถอะค่ะ คนตัวเล็กพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่คนที่กำลังอุ่นสบายยามที่มีเรือนร่างนุ่มเนียนแนบชิด กลับไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆ คุณรองคะ กรุณาปล่อยน้ำเถอะนะคะ ศศิลดาอ้อนวอนอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงร้อนรน น้ำจะรีบไปไหนล่ะครับ ทำไมท่าทางรีบร้อนจัง น้ำต้องรีบกลับบ้านค่ะ กลับบ้าน จะรีบกลับทำไมล่ะครับ อยู่กับผมก่อนไม่ได้เหรอ กำลังอุ่นสบายเลย ไม่ได้ค่ะ น้ำจำเป็นจริงๆ กรุณาเถอะนะคะ หญิงสาวปฏิเสธทันที รังสีมันมองเข้าไปในดวงตาฉายแววกังวลของศศิลดา อดรู้สึกกังขาไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวสวยกลิ่นกายหอมกลุ่นในอ้อมแขนของเขา น้ำหอม เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือครับคนดี วันนี้เป็นวันเกิดของน้ำค่ะ น้องสาวของน้ำรออยู่ที่บ้าน ยายข้าวคงเตรียมงานวันเกิดเล็กๆให้น้ำค่ะ น้ำต้องรีบกลับค่ะ รังสีมันหัวเราะเบาๆในลำคอ ชายหนุ่มไม่เคยสนใจงานวันเกิดมาเนิ่นนานมากแล้ว งานวันเกิดไม่มีความสำคัญอะไรเลยสำหรับผู้ชายที่ชื่อรังสีมัน แม้แต่วันตายยังไม่มีความสำคัญสำหรับชายหนุ่ม และวันเกิดจะมีความสำคัญสำหรับเขาได้อย่างไร ไม่เอาน่าน้ำ คุณซีเรียสกับเรื่องเล็กน้อยอย่างเรื่องของวันเกิดด้วยเหรอ ศศิลดาดิ้นรนวุ่นวายอยู่บนเรือนกายกำยำของชายหนุ่ม พยายามไขว่คว้าหาอิสระมาครอบครอง แต่รังสีมันก็ไม่ยอมให้หญิงสาวทำอย่างที่เธอวาดหวังเอาไว้ น้ำไม่ซีเรียสเรื่องวันเกิดค่ะ แต่น้ำซีเรียสเรื่องความรู้สึกของน้องสาวของน้ำ ศศิลดาที่นุ่มนวลอ่อนหวานอยู่เสมอ กลับแข็งข้อกับรังสีมันเป็นครั้งแรก หญิงสาวสะบัดตัวจนหลุดพ้นจากพันธนาการของชายหนุ่ม ก่อนรีบผุดลุกขึ้นนั่งทันที แต่รังสีมันก็ลุกตาม และยื่นมือไปรั้งต้นแขนนุ่มเนียนเอาไว้ น้ำต้องกลับจริงๆนะเหรอ จริงค่ะ ระหว่างผมกับน้องของน้ำ น้ำจะเลือกอะไร ศศิลดาถอนหายใจเฮือกใหญ่ รังสีมันมีความสำคัญ และมีอิทธิพลต่อหัวใจดวงเล็กของหญิงสาวมากมาย จนไม่สามารถประเมินค่าได้ แต่ถ้าหากจะต้องเลือก หญิงสาวก็ต้องยอมตัดใจเลือกน้องสาว ที่เธอรักเทียบเท่าชีวิตของเธออยู่แล้ว ความผูกพันมันเทียบกันไม่ได้เลย ระหว่างวิสารดากับรังสีมัน น้ำเลือกน้องของน้ำค่ะ ศศิลดาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หญิงสาวปลดมือของชายหนุ่มออกจากต้นแขน ทำใจยอมรับกับตัวเองว่า สายสัมพันธ์ระหว่างเธอและรังสีมัน คงสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ ชายหนุ่มคงอยากให้เธอเลือกเขามากกว่าครอบครัว หญิงสาวก็อยากเลือกเขา แต่ถ้าหากเทียบชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมกับครอบครัวเล็กๆแต่ไม่เพียบพร้อมของเธอ ศศิลดาก็ยังพึงพอใจจะเลือกครอบครัวของเธอมากกว่าอยู่ดี น้ำขอตัวกลับก่อนนะคะ ศศิลดาขยับกายลงจากเตียงนอนหนานุ่ม ก่อนจะรีบร้อนไปใส่เสื้อผ้า ใจอยากจะปลายตาไปมองความรู้สึกบนใบหน้าหล่อเหลา และดวงตาคมกริบของรังสิมัน แต่หญิงสาวก็ไม่อาจทำแบบนั้นได้ เพราะถ้าหากว่าเธอหันหลังกลับไปมองสบตากับเขา หญิงสาวกลัวเหลือเกินว่าจะเห็นความเกลียดชังในดวงตาของชายหนุ่ม ถ้าเป็นแบบนั้น หัวใจของเธอคงแหลกสลายไม่มีชิ้นดี สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่น้ำ ถึงแม้ว่าวิสารดาและเจ้าฟ้าจะต้องนั่งรอศศิลดานานร่วมห้าชั่วโมง แต่ใบหน้าของหญิงสาวทั้งสองคน ก็ยังคงประดับด้วยรอยยิ้มสดใส น้ำเสียงกังวานประสานเสียงกัน เพื่ออวยพรวันเกิดให้หญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นพี่สาวสุดที่รักของเธอทั้งสอง ศศิลดายิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนจะเป่าเทียนที่กำลังส่องแสงสว่างไสวอยู่บนขนมเค้ก ขอบใจจ้ะ พี่ขอโทษด้วยนะที่กลับช้า ศศิลดายื่นมือไปลูบศีรษะของวิสารดาและเจ้าฟ้าเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะพี่น้ำ เจ้ากับไอ้ข้าวรู้ว่าพี่น้ำทำงานหนัก เจ้าฟ้าโบกไม้โบกมือ ไม่ได้โกรธหรือว่าอารมณ์เสียใส่ศศิลดา ซึ่งคนที่มีอายุมากที่สุดในที่นั้น ก็ได้แต่แอบถอนหายใจ รู้สึกสมเพชตัวเองไม่ได้ ที่มัวแต่ทะเลถลายล่องลอยไปกับชายหนุ่มที่ไม่มีวันจะเอื้อมถึง จนลืมครอบครัวเล็กๆของเธอ ข้าวกับเจ้ามีแต่เค้กแล้วก็ของกินเล่นนิดหน่อย ไม่มีของขวัญให้พี่น้ำ พี่น้ำคงไม่ว่าใช่ไหมคะ ศศิลดาส่ายหน้าปฏิเสธทันที แค่นี้ก็มากพอแล้วจ้ะ พี่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว ศศิลดายิ้มอ่อนโยน พิศมองรอยยิ้มของน้องสาวด้วยหัวใจอิ่มเอม และก็เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ที่งานวันเกิดของสองพี่น้อง มักจะไร้ซึ่งเงาของมารดา และมีแขกพิเศษเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็คือเจ้าฟ้า ชั่วขณะหนึ่งที่หญิงสาวแอบนึกถึงชายหนุ่มผู้มีรอยยิ้มทรงเสน่ห์ที่เธอเพิ่งจากมา เธอมีน้องสาวที่น่ารักขนาดนี้ แต่ทำไมนะ หัวใจละโมบของเธอถึงไม่รู้จักพอ เอาแต่คิดคะนึงหาชายผู้เพียบพร้อม ที่เธอก็รู้อยู่เต็มอก ว่าเธอเป็นได้แค่เพียงของเล่น ชั่วครั้งชั่วคราวของเขาเท่านั้น พี่น้ำ พี่น้ำเป็นอะไรไปคะ เจ้าฟ้ายื่นมือไปสะกิดศศิลดา หญิงสาวเรือนร่างอรชรอ้อนแอ้นสะดุ้งเฮือก คลายความคิดจากภวังค์ ก่อนจะแย้มยิ้มส่งให้วิสารดาและเจ้าฟ้า ที่มองมาด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใย พี่น้ำเลิกงานดึก แล้วยังมาฉลองกับพวกเราอีก อาจจะเหนื่อย พี่น้ำไปนอนพักดีไหม วิสารดาถามพี่สาวเสียงนุ่ม ดวงตากลมโตของหญิงสาว แสดงความเป็นห่วงเป็นใยพี่สาว พี่ไม่เหนื่อยหรอก แค่คิดอะไรเพลินไปหน่อย ข้าวกับเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดูสิ เค้กน่าอร่อยจังเลย พวกเรามากินเค้กด้วยกันดีกว่า ศศิลดารีบเปลี่ยนเรื่อง พยายามเรียกสติกลับเข้าหาตัว และทำตัวให้ร่าเริงสดใส เธอไม่มีสิทธิ์คิดถึงรังสิมันอีกแล้ว คนที่เธอควรคิดถึง ก็คือวิสารดาและเจ้าฟ้าที่อยู่กับเธอในตอนนี้ต่างหาก ดีมากเลยพี่น้ำ เจ้าอยากกินเค้กจนน้ำย่อยท่วมกระเพาะแล้ว ท่าทางกระตือรือร้นของเจ้าฟ้า ทำให้ศศิลดาหัวเราะเบาๆด้วยความเอ็นดู ก่อนที่เจ้าของวันเกิดสาวแสนสวย จะตัดเค้กแบ่งให้วิสารดาและเจ้าฟ้า เค้กวันเกิดที่ไม่ได้มีราคาแพงแสนแพง หรือว่าหน้าตางดงามสวยหรู แต่กลับมีรสชาติเจือปนความสุขอิ่มเอิบหัวใจ ยามได้ลองลิ้ม วันนี้อยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันดีนะ สวิดาเอ่ยปากทักทายลูกสาวคนโตและคนเล็ก ก่อนยกมือขึ้นเสยผมยุ่งๆให้เข้าที่ แต่ยิ่งจัดผมเจ้ากรรมกลับยิ่งพันกันอีนุงตุงนาง ยุ่งเหยิงมากกว่าเดิม แม่จะกินข้าวเลยไหมคะ วันนี้น้ำทำข้าวต้มกุ้งจ้ะแม่ ข้าวต้มกุ้ง จะทำทำไมให้มันสิ้นเปลืองยะ แค่ข้าวต้มเปล่าๆใส่น้ำปลาก็พอแล้ว เอาเงินเก็บไว้ให้ฉันใช้ยังจะมีประโยชน์ซะกว่า คนที่ได้ชื่อว่าเป็นมารดาสะบัดเสียงใส่ เพราะรู้สึกเสียดายเงินค่าอาหารที่ลูกสาวคนโตเสียเงินซื้อไปไม่น้อย น้ำก็แค่อยากให้แม่กับน้องได้กินอาหารที่มีประโยชน์บ้าง อย่ามาพิรี้พิไรนักเลย ทำมาแล้วก็ยกมาสิ ฉันจะได้กิน สวิดากระแทกเสียงใส่ ใบหน้าเศร้าหมองของบุตรสาวคนโต มันช่างละม้ายคล้ายคลึงกับคนคนนั้นเหลือเกิน คล้ายจนเธอรู้สึกถึงแรงบีบของหัวใจ ที่บีบรัดจนเธอหายใจแทบไม่ออก ต้องรีบไล่ให้ศศิลดาไปให้พ้นหน้าพ้นตาชั่วคราวทางอ้อม แม่ แกก็ไปช่วยพี่แกสิ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกทั้งสองคนนั่นแหละ วิสารดาสะอึก รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจจากคำพูดรุนแรงของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมารดายิ่งนัก หญิงสาวเดินตามศศิรดาเข้าไปในห้องครัวเล็กๆ พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหลรินลงมา วิสารดาอาจจะเป็นคนเข้มแข็ง ยากนักที่น้ำตาจะไหลรินจากดวงตากลมโตคู่งาม แต่ถ้อยคำของมารดาเพียงแค่ไม่กี่คำ ก็มักจะเป็นอาวุธชั้นดี ที่ทำร้ายจิตใจของหญิงสาวให้บาดเจ็บสาหัส และเรียกน้ำตาจากเธอได้เสมอ อย่าคิดมากนะข้าว แม่ก็เป็นคนแบบนี้แหละ ข้าวก็รู้ ศศิรดาวางชามข้าวต้มของมารดาลงบนโต๊ะ ก่อนจะเดินมาโอบกอดน้องสาว ที่เพิ่งเดินตามเข้ามาสมทบในครัว หญิงสาวยกมือขึ้นลูบศีรษะของวิสารดาเบาๆ ปลอบโยนน้องสาวด้วยสัมผัสอ่อนโยน ที่เธอและวิสารดาถวิลหา อยากได้รับจากมารดา แต่ก็ไม่เคยสมหวัง เราสองคนทำอะไรให้แม่หรือพี่น้ำ แม่ถึงได้จงเกลียดจงชังพวกเรานะ พี่น้ำทำงานหนักก็เพราะอยากให้แม่สบาย ต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายของทุกคนในบ้าน แล้วก็ใช้หนี้พนันแทนแม่ ข้าวก็พยายามทำตัวเป็นเด็กดี ทำงานบ้าน ตั้งใจเรียน ไม่สร้างปัญหา ทำงานพิเศษช่วยเหลือพี่น้ำ แล้วเราสองคนยังเป็นลูกที่ไม่ดีพอสำหรับแม่อีกเหรอพี่น้ำ วิสารดาสะอื้น น้ำตาของหญิงสาวซึมผ่านเสื้อของศศิรดาจนเปียกชุ่ม ทั้งที่เธอสองคนพี่น้องเผชิญหน้ากับวาจาร้ายกาจของมารดามาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ทำไมถึงไม่เคยทำใจให้ชินกับมันได้เสียที ข้าวเป็นน้องที่น่ารักสำหรับพี่เสมอ แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักสำหรับเจ้าด้วย ศศิรดาปลอบโยนน้องสาว เธอเองก็สะเทือนใจกับคำพูดของมารดาไม่น้อย แต่ก็ต้องพยายามเข้มแข็ง เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้วิสารดา พี่รักข้าวนะ ข้าวก็รักพี่น้ำ รัก รักที่สุดในโลก วิสารดาเอ่ยทั้งน้ำตา เธอช่างโชคดีเสียเหลือเกิน ที่ยังมีศศิรดาคอยยืนเคียงข้างอยู่เสมอ ไม่ว่ายามนั้นเธอจะพบเจอกับเรื่องราวแบบไหน ทุกข์หรือสุข แต่พี่สาวคนนี้ก็ไม่เคยทอดทิ้ง ให้เธอต้องอยู่อย่างเดียวดาย โดดเดี่ยว บนโลกกว้างใบนี้เลย วันนี้ก็มีรถมารอรับเหมือนเดิมนะ ศศิรดายิ้มบางๆให้กับเพื่อนร่วมงาน ที่โฉบเข้ามากระเซ้าเย้าแหย่เธอหลังเลิกงาน รู้สึกฉงนใจไม่น้อยกับถ้อยคำหยอกเอินของเพื่อนร่วมงาน มีรถมารอรับน้ำเหรอจ๊ะ ก็ใช่น่ะสิจ๊ะ รถคันเดิม เทพบุตรก็คนเดิม แหมแหม มีข่าวดีเมื่อไหร่ อย่าลืมร่อนการ์ดกันบ้างนะจ๊ะน้ำหอม เข้าใจผิดหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้คงไม่มีใครมารับน้ำหรอกจ้ะ หญิงสาวตอบเสียงแผ่ว ในเมื่อเธอได้ประกาศออกไปอย่างชัดเจนแล้วว่า เธอขอเลือกที่จะรักษาความรู้สึกของน้องสาวเอาไว้ แทนการเลือกมีค่ำคืนอันแสนหวานกับชายหนุ่ม แล้วผู้ชายอย่างรังสิมันจะยอมลดตัวขับรถมารับผู้หญิงที่ปฏิเสธเขาอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่ยอมรับก็ตามใจ มีรถหรูมารับไม่ต้องอายหรอกจ้า แฟนฉันขับวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อวินมารับทุกวัน ฉันยังไม่อายเลย ฉันกลับก่อนนะ พร้อมที่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมพามาแนะนำให้รู้จักกันบ้างนะจ๊ะ ศศิรดาโบกมือลาเพื่อนร่วมงาน หญิงสาวกระชับกระเป๋าสะพาย ก้าวเท้าเตรียมจะเดินตรงไปที่ป้ายรถเมล์ แต่ชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนพิงพาหนะคันหรูคู่กาย ด้วยท่าทางสบาย อย่างที่หญิงสาวมักจะมีโอกาสได้เห็นบ่อยๆ หลังเลิกงาน ก็กดดันหัวใจดวงน้อยของเธอ จนสั่นระรัว จะใจเต้นทำไมนะน้ำหอม คนอย่างคุณรองเขาไม่มีทางลดตัว ลงมาวุ่นวายกับเธออีกแล้ว คนระดับเขาจะหาคู่ควงสวยขนาดไหนก็ได้ บริษัทเราคนสวยเยอะแยะ เขาคงมารับคนอื่น ไม่ได้มารับเธอหรอก ศศิรดาพยายามคิดในแง่ลบเยอะๆ เพื่อเธอจะได้มีแรงกายแรงใจ เดินผ่านชายหนุ่มไปถึงป้ายรถเมล์ โดยไม่สะดุดล้มให้ชายหนุ่มรู้สึกเวทนาสงสาร หญิงสาวก้มหน้าก้มตาเดินทำเป็นมองไม่เห็นรังสิมัน แต่มือแกร่งกลับยื่นไปรั้งข้อมือบางนุ่มเอาไว้ พร้อมกับเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล มองไม่เห็นผมหรอครับน้ำหอม หรือว่าไม่เจอกันแค่วันเดียว ก็ลืมหน้าผมไปแล้ว น้ำเสียงล้อเลียนของชายหนุ่ม ทำเอาศศิรดาเงยหน้ามองเขาอย่างสงสัย ในการกระทำของรังสิมัน ว่าเขายังต้องการผู้หญิงต่ำต้อย คนนี้อีกอย่างนั้นเหรอ อย่ามองผมแบบนี้สิครับน้ำหอม มันจะทำให้ผมอยากจูบคุณต่อหน้าสาธารณชนนะครับ ชายหนุ่มใช้ปลายนิ้วเกลี่ยแก้มนุ่มเนียนเล่นเบาๆ ก่อนจะผละออกห่าง และดันร่างหญิงสาวให้ขึ้นไปนั่งบนรถ ที่เขาเปิดประตูรออยู่แล้ว คุณรองคะ ศศิลดาขืนตัวเอาไว้ ถึงตอนนี้หญิงสาวก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก ว่าคนที่ชายหนุ่มตั้งใจมารับ เป็นเธอหรือว่าใครกันแน่ ผมตั้งใจมารับน้ำ ได้ยินชัดหรือยังครับทูลหัว รังสีมันกดไหล่บอบบาง บังคับให้นั่งลง แม้จะไม่ได้สร้างความเจ็บปวด แต่ก็แสดงให้หญิงสาวรู้ว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอลงจากรถอย่างเด็ดขาด ค่ะ ศศิลดารับคำเสียงแผ่ว ก้มหน้าลงมองมือตัวเอง ที่วางประสานกันอยู่บนตัก ซ่อนเร้นดวงตาที่ฉายประกายยินดี จนปิดไม่มิด ผิวแก้มขาวผ่องแดงระเรื่อ จนชายหนุ่มอดใจไม่ไหว ต้องโน้มตัวลงจุมพิตแก้มนุ่มหนักๆทีหนึ่ง ชายหนุ่มผละออกห่างจากหญิงสาวชั่วคราว ผู้ชายที่เคยแต่ถูกพะเน้าพะนอ เอาใจ บริการปิดประตูรถให้หญิงสาว แล้วเดินอ้อมไปนั่งประจำฝั่งคนขับ ก่อนจะออกรถก็ยังไม่วายยื่นหน้ามาค้ากำไร ใช้ริมฝีปากรังแกแก้มนุ่มของหญิงสาวข้างกายอีกครั้ง ทานข้าวอิ่มแล้วผมจะพาไปส่งบ้านนะครับน้ำ รังสีมันส่งยิ้มให้ศศิลดา พร้อมกับเอ่ยปากเชิญชวนให้หญิงสาวรับประทานอาหาร หน้าตายั่วน้ำลายสอที่วางอยู่บนโต๊ะ ศศิลดามองอาหารเลิศรสหน้าตาสวยงาม แล้วก็ได้แต่นึกถึงแม่ วิสารดาและเจ้าฟ้า อยากจะให้ทั้งสามคนได้มีโอกาสลิ้มรสอาหารราคาแพงเหล่านี้เหมือนกับเธอบ้าง ร้านอาหารหรูหราที่มีอาหารมากมายหลากหลายสัญชาติให้เลือกรับประทาน คงไม่ใช่สถานที่ที่สมาชิกครอบครัวต่ำต้อยเรี่ยดินของเธอ จะเดินนวยนาดเข้ามาสั่งอาหารรับประทานได้ อาหารไม่ถูกปากหรือครับ เปล่าค่ะ ศศิลดาส่ายหน้า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มหวานให้ชายหนุ่ม รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจเพลย์บอยอย่างเขาอ่อนยวบยาบ ความรู้สึกอยากจะทนุถนอมดูแลผู้หญิงคนนี้ พุ่งพรวดเข้ามาในหัวใจรุนแรง และรวดเร็วจนชายหนุ่มตั้งตัวไม่ทัน ขอบคุณนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับคุณผู้หญิง รังสิมันจับมือของศศิลดาขึ้นมาจูบ ชายหนุ่มตักอาหารให้หญิงสาวลองรับประทาน ถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะใช้ลำแขนแข็งแรง ข้างหนึ่งโอบกอดศศิลดาเอาไว้ แต่หญิงสาวก็รู้สึกว่าอารมณ์ร้อนรุ่มระหว่างชายหนุ่มและหญิงสาว ไม่ได้คุกรุ่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ทว่ามันกลับเจือปนด้วยบรรยากาศสบายๆอบอุ่นเป็นกันเอง ศศิลดาเองก็ไม่ได้เอาเปรียบชายหนุ่ม ปล่อยให้เขาดูแลเรื่องอาหารการกินของเธอแต่เพียงฝ่ายเดียว หญิงสาวก็คอยตักอาหารให้เขา และกระตุ้นเตือนให้รังสิมันรับประทานอาหารในส่วนของเขาบ้าง ศศิลดาไม่เคยคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอและรังสิมันจะสามารถดำเนินต่อไปได้ ถ้าขาดเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างชายหญิง แต่ในวันนี้ชายหนุ่มก็แสดงออกให้รู้แล้วว่าเธอคิดผิด เพราะหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย รังสิมันก็ไม่ได้พาหญิงสาวแวะที่ไหน แต่กลับขับรถตรงไปส่งเธอที่บ้านต่อทันที และค่าจ้างสำหรับการเป็นคู่เดทที่ดี ชายหนุ่มก็เรียกร้องอย่างน่ารัก โดยขอเพียงแค่การจุมพิตเบาๆที่แก้ม เป็นการอำลาก่อนกลับบ้านเท่านั้น
จบตอน โปรดติดตามตอนต่อไป